สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวแล้วก็ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับวันนี้เป็นวันเด็กนะครับนะแล้วก็หัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนดังกับโรคแน่นอนว่าเมื่อเป็นวันเด็ก คนดังกับโรคก็จะต้องนำเสนอเกี่ยวกับดาราสาวหน้าเด็กนะครับนะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดเรื่องคนดังกับโรคนะครับนะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวันเด็กกันก่อนนะครับนะก็ ขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับนะ ก็ สำนักข่าว TNN นะครับนะแล้วเขาก็ไปสำรวจดูว่า เด็กในสมัยนี้นะครับนะเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ย ต้องการอะไรกันมากที่สุดนะครับนะเป็นของขวัญในวันเด็กนะครับนะอ่ะอันนี้เราก็มาดู 5 อันดับของขวัญที่เด็กต้องการอันดับที่1ก็คือเงินทุนการศึกษานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะอันที่2เครื่องแต่งกายนะครับอันที่3ของเล่นและกล่องสุ่มของเล่น คืออันนี้ กล่องสุ่มเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่า เมื่อปลายปีที่แล้วก็จะมีข่าวเรื่องกล่องสุ่มค่อนข้างดังเนาะก็เด็กสมัยนี้ก็คงอยากได้กล่องสุ่มที่เป็นของเล่นบ้างนะครับถ้าใคร จัดทำทางด้านนี้อยู่แล้วมันก็น่าสนใจดีเนาะ ก็ลองดูนะครับนะ อันดับ4อุปกรณ์การเรียนนะครับนะอันดับ5คือทองคำ Current Crypto แล้วก็ NFT โอ้โห ลุงยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเด็กๆ คือต้องบอกว่า เด็กสมัยนี้ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็มีหัวคิดในเรื่องของการลงทุนนะครับก็สนใจเรื่องทองคำคริปโตนะบิตคอยอะไรพวกนี้นะแล้วก็ NFT นะครับนะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะเด็กเขาก็หาข้อมูลจาก YouTube ได้ค่อนข้างง่ายนะครับนะก็ทำให้ความคิดความอ่านเนี่ย เปลี่ยนทิศทางไปแล้วล่ะนะสมัยเราบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นหมออยากเป็นวิศวะอยากเป็นครูนะครับนะอันนี้สิ่งที่เด็กต้องการเนี่ยเป็นเรื่องนี้ละอนาคตอยากเป็นนักลงทุนแน่ๆนะครับนะอ่ะ คราวนี้ ย้อนกลับเข้ามาเรื่องของดาราดังกับโรคนะครับนะก็เป็น ดาราสาวหน้าเด็กแน่นอนว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับนะคุณนุ๊ก สุทธิดานะแกหน้าตายังไงก็หน้าตาอย่างนั้นนะครับนะตอนนี้อายุ 45 แล้ว ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมมันเกิดอะไรขึ้นก็คือว่า แกก็ไปพูดเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของแกนะครับนะลงใน Instagram แกบอกว่าเนี่ย แกมีอาการเจ็บตรงบริเวณแก้มทางด้านขวานะแล้วแก้มมันค่อยๆบวมขึ้น ตอนแรกแกคิดว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองก็พยายาม search หา Google จะหายากินเองแต่ด้วยความที่ว่า แกเคยป่วยไม่สบายเป็นมะเร็งไทรอยด์และตอนนั้นเนี่ยถ้าใครเคย คล้ายๆว่า ติดตามเรื่องราวก็คือว่าหมอเขาผ่าตัดต่อมไทรอยด์ออกไปแล้วเนี่ยเขาก็จะดูด้วยว่ามะเร็งเนี่ยมันกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่า ดังนั้นด้วยความที่แกเคยผ่าตัดมะเร็ง เคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองแกก็กลัวว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ซึ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะอย่างที่บอกว่า พยายามคิดให้เป็นโรคเดียวกันก่อน แกก็เลยกังวลก็ ตัดสินใจไปพบแพทย์นะครับนะแล้วก็ มา เขาเรียกว่าเอาเหตุการณ์เอาเรื่องราวของตัวเองเนี่ยมาพูดลงใน Instagram ปรากฏว่า แกก็บอกว่าเอ้ย แกเนี่ย หน้าบวมขึ้นคนก็ดันไปแซะแกบอกว่า ไปฉีดฟิลเลอร์มาละสิแล้วโดนเส้นประสาทเลยหน้าเบี้ยว แกก็โมโห นะแกก็บอกว่า ถ้าไปฉีดมา จุดๆๆจะโง่โพสเหรออ่ะคราวนี้เราไปดูเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนี่นะ คือมีคนไปเม้นแกบอกว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วโดนเส้นประสาทสิมาบอกว่าต่อมน้ำลายอักเสบโกหกหน้าตายนะอ้าวแกก็เม้นกลับดีๆนะว่าไม่ได้โกหกค่ะไปหาหมอที่โรงพยาบาลเทพธารินแล้ว แล้วบอกว่าคนมีความรู้ดูด้วยตาน่าจะดูได้แต่ถ้าไม่มีความรู้ให้โทรไปเช็คโรงพยาบาลได้เลย แล้วแกก็มาเขียนว่า ถ้าไปฉีดมาเอาง่ายๆนะกูจะโง่โพสเหรอ e จุดๆๆนะครับนะ คราวนี้ไอ้ด้วยความที่มันมีคนมาเม้นว่าฉีดฟิลเลอร์แล้วโดนเส้นประสาทเนี่ยก็ดันไปมีคนเห็นด้วยนะบอกว่า เห็นด้วยค่ะน่าจะเป็นแบบที่ว่าฉีดฟิลเลอร์ผิดตำแหน่งมากกว่ามองดูหน้าก็รู้ <laughs> แกก็เลยด่าแกก็ไม่ได้ด่ากลับนะแกก็บอกว่า คงเป็นความที่ไม่มีความรู้มากๆเลยนะคะถ้าดูในคลิป ก็แจ้งชื่อโรงพยาบาลไปแล้วอยากรู้ก็อะไรนะ ให้คนมีความรู้ดีไหมคะก่อนที่จะพูดอะไรไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะอ่ะโอเค แล้วแกก็โพสต์ผลเลือดนะ อ่านออกไหมคะเห็นไหมรู้เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็คือเอาผลเลือดมาดู คนอ่านออกก็มีอยู่แล้วใช่ไหม อย่างพวกหมอเนี่ย ปลายตามองก็รู้แล้วว่าผลเลือดเป็นอย่างไรนะครับนะอ่ะแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะผลเลือดบอกได้เลยว่าผลเลือดปกติทุกอย่างนะครับนะเม็ดเลือดขาวก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ เม็ดเลือดขาวที่ต่อต้านแบคทีเรียก็ปกตินะเม็ดเลือดขาวที่ต่อต้านไวรัสก็ปกตินะครับนะอ่ะ คราวนี้เราสามารถแชร์คลิปกันได้ไหมเนี่ย ปกติน่าจะแชร์ได้นะ ขอโทษนะครับนะ มันแชร์ไม่ได้แต่เอาเป็นว่านะ แกก็ หันหน้าคือเข้าไปดูใน Instagram แกก็ได้เนาะแกก็ หันหน้าซ้ายขวาปรากฏว่าหน้าทางด้านขวาไม่ใช่ฝั่งนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งนะ มันโตขึ้นมานะครับนะอีกฝั่งหนึ่งโตขึ้นมา ชัดเจนเลยเป็น area บริเวณกว้าง นะครับนะคราวนี้อย่างที่พูดว่าเอ้ยแล้วมัน คล้ายๆว่า แล้วมัน เกี่ยวข้องยังไงกันนะครับนะอ่ะคราวนี้หมอจะสรุปให้ฟังว่ามันมีตัวละครอยู่ในเรื่องนี้ก็คือ5โรคก็แล้วกันนะครับนะอันที่1ตอนแรก แกสงสัยว่าต่อมน้ำเหลืองโตเพราะอย่างที่บอกว่าแก reference จากว่าตัวแกเคยป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และตอนนั้นมันกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองแกก็กลัวว่าตรงนี้เป็นมะเร็งหรือเปล่า ก็กังวลเป็นต่อมน้ำเหลืองที่โต2แกเคยเป็นเรื่องอย่างที่บอกมะเร็งไทรอยด์3พอไปตรวจแล้วคุณหมอดูแล้วบอกว่าเอ้ย สองข้างเนี่ย ด้านขวาเนี่ยมันบวมขึ้นมา สงสัยเป็นต่อมน้ำลายอักเสบนะ รู้จักคางทูมเนาะ คางทูมเนี่ยแหละก็คือโรคของต่อมน้ำลายอักเสบ เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างก็อย่างที่ว่าเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียก็ได้เดี๋ยวหมอจะมาพูดเรื่องอย่างคางทูมให้ฟังตัวหมอเองก็เคยเป็นนะค่อนข้างทรมานนะคือมัน ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยไม่ใช่สิต่อมน้ำลายเนี่ยมันค่อยๆโตขึ้นแล้วมันจะตึงหน้า แล้วเวลาเราจะกินอาหารอะไรเนี่ย ค่อนข้างลำบากโดยเฉพาะอาหารที่เป็นแป้งเพราะว่า น้ำลายเราเนี่ยจะหลั่งออกมาค่อนข้างเยอะ น้ำลายเนี่ยมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไมเลสนะเอนไซม์เนี้ยจะย่อยอาหารพวกแป้ง เพราะนั้นในสมมุติเรากินข้าวเนี่ย น้ำลายก็จะหลั่งออกมาค่อนข้างเยอะโอ้โหมันจะยิ่งปวดเลยเพราะมันอักเสบอยู่แล้วมันยังทำงานอยู่นะครับนะ เส้นประสาทใบหน้าอักเสบก็มีคนไปบอกว่าแกฉีดฟิลเลอร์ผิดตำแหน่งหรือเปล่าแล้วไปโดนเส้นประสาทอันนี้ต้องบอกว่า โดยปกตินะใช้คำพูดนะก็คือว่า ฟิลเลอร์มักไม่ทำให้เกิด เส้นประสาทอักเสบแต่ฟิลเลอร์สามารถฉีดแล้วทำให้ใบหน้าไม่เท่ากันได้ นะครับนะ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้มีการฉีดฟิลเลอร์ในชั้นลึกเพื่อเติมไขมันตรงบริเวณแก้มบางคนแบบแก้มตอบ บางคนใช้คำพูดว่าตอนมีแก้มอยู่ก็ไปผ่าตัดเอาไขมันกระพุ้งแก้มออก พออายุมากขึ้นแก้มมันเหี่ยวแก้มมันตอบ ก็กลับไปฉีดฟิลเลอร์เติมเห็นไหมวนเวียนเป็นวัฏจักรแล้วฉีดแล้วอาจจะไม่เท่ากันได้หรือต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเรื่องของ ความสวยความงามแล้วไปฉีดเนี่ย ฉีดโบท็อกซ์โอกาสที่จะทำให้เกิดหน้าเบี้ยวหรือใบหน้าไม่เท่ากันหรือเส้นประสาท เกิดเป็นอัมพาตเนี่ย เป็นมากกว่านะครับนะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเส้นประสาทใบหน้าอักเสบหรือ Bell's palsy Bell's palsy เนี่ยเกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งหรือเกิดจากความเครียดก็ได้ทำให้เส้นประสาทใบหน้านะหรือเส้นประสาทคู่ที่7บนใบหน้าเนี่ย มันมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หน้าเบี้ยว ยิ้มแล้วไม่เท่ากันแต่ในกรณีของคุณนุ๊กเนี่ย ถ้าสมมติใครไปดูคลิปจะเห็นว่าการที่มันไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันเพราะมันบวมตึง แล้วมีแอเรียของต่อมน้ำลายเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนที่ทำให้ ใบหน้าดูไม่เท่ากันแต่การยิ้มของแกการยิ้มการหุบปากอะไรเนี่ยมันได้เหมือนเดิมนะต้องอย่าลืมนะว่า เส้นประสาทยังทำงานได้ตามปกติ แต่ที่ใบหน้าไม่เท่ากันเพราะขนาดของต่อมน้ำลายมันโตขึ้นและตึงขึ้น ก็เลยทำให้ดูใบหน้าไม่เท่ากันนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนุ๊ก สุทธิดานะครับนะอ่ะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของต่อมน้ำลายอักเสบนะครับนะก็อย่างที่บอกว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับนะก็การมีการเจ็บนั่นแหละคืออยู่ดีๆก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาตรงบริเวณแก้มก็แล้วกันบางคนคำได้ก้อนแล้วก้อนโตขึ้นนะอาจจะมีหน้าบวมมีไข้หรือไม่มีไข้ก็ได้นะครับในตอนที่หมอเป็นเนี่ยไม่ได้มีไข้แล้วก็อยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาเองเนาะ นะเป็นขึ้นมาเอง การรักษาอย่างที่บอกว่าการรักษาเนี่ย ไม่ได้มีการรักษาใดๆชัดเจนนะครับส่วนใหญ่ปวดกินยาแก้ปวดนะพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของแป้งนะครับนะ เพื่อลดการทำงานของตัวต่อมน้ำลายนะครับนะ สาเหตุอย่างที่บอกว่า ก็ติดเชื้อแบคทีเรียนะ Staphylococcus นะครับนะหรือแม้แต่โรคหวัด โรคหวัดเนี่ย บางคนป่วยเป็นหวัดนำมาก่อน และต่อมามีอาการต่อมน้ำลายอักเสบก็เป็นไปได้นะครับนะแล้วก็มีการติดเชื้อ ไวรัสบางชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนั้นแหละแล้วก็อาการอื่นๆก็จะเป็นได้บ้างโรคเอดส์เบาหวานบุลิเมียพิษ สุราเรื้อรังพวกนี้ทำให้ต่อมน้ำลายอักเสบได้หมดนะครับนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่า กรณีของคุณนุ๊กนะครับนะ ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าคุณนุ๊กเนี่ย แกป่วยเป็นต่อมน้ำลายอักเสบจริงๆนะครับนะดูจากคลิป ก็บอกได้แล้วล่ะว่า ต่อมน้ำลายมันโตขึ้นนะครับนะไม่เกี่ยวกับการ ฉีดฟิลเลอร์ใดๆเลยเพราะอย่างที่บอกว่าฟิลเลอร์มักไม่ทำให้เกิดเส้นประสาทอักเสบ แต่ถ้าบอกว่าฉีดโบท็อกซ์แล้วทำให้ หน้ามันเบี้ยวโอเคเป็นไปได้ ถ้าบอกว่าฉีดฟิลเลอร์เติมแก้มแล้วเติมไม่เท่ากันแล้วหน้าไม่เท่ากัน ก็เป็นไปได้แต่ในกรณีของคุณนุ๊กอย่างที่บอก เป็นต่อมน้ำลายอักเสบนะครับผมก็ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ